นิทานอีสปเรื่อง จิ้งจอกไร้หาง หมาจิ้งจอกตัวหนึ่งถูกกับดักจับเอาไว้ได้ แม้ว่าท้ายที่สุดเขาจะหนีออกมาได้สำเร็จด้วยความเจ็บปวด แต่เขาก็ต้องเสียพวงหางอันแสนสวยงามของเขาไว้เบื้องหลัง เขาเก็บตัวจากบรรดาหมาจิ้งจอกตัวอื่นอยู่เป็นนาน เพราะเขารู้ดีว่าพวกตัวอื่นๆจะต้องเยาะเย้ยถากถางเขาอย่างสนุกสนาน ล้อเลียนเขา หรือไม่ก็หัวเราะลับหลังเขา แต่ก็เป็นเรื่องยากสำหรับเขาที่จะอยู่อย่างโดดเดี่ยว ท้ายที่สุดเจ้าหมาจิ้งจอกจึงคิดแผนซึ่งอาจช่วยให้เขาพ้นจากปัญหานี้ได้ เขาเรียกประชุมหมาจิ้งจอกทุกตัว โดยประกาศว่า มีเรื่องสำคัญมากมายที่อยากจะบอกให้ทั้งฝูงฟัง เมื่อเหล่าหมาจิ้งจอกมารวมตัวกัน เจ้าจิ้งจอกไร้หางก็ยืนขึ้น และกล่าวปราศรัยยาวนาน ว่าด้วยภยันตรายที่บรรดาจิ้งจอกทั้งหลายอาจจะต้องเผชิญอันเนื่องมาจากหางของพวกเขา ตัวหนึ่งหางอาจไปติดอยู่กับรั้วไม้ จนโดนหมาล่าเนื้อจับได้ อีกตัวอาจจะวิ่งไม่ออกเพราะพวงหางหนักๆของเขา นอกจากนี้ยังเป็นที่รู้กันดีว่า มนุษย์ล่าหมาจิ้งจอกเพียงเพราะต้องการหางเท่านั้น ซึ่งพวกเขาจะตัดออกเป็นรางวัลแก่การล่า จากข้อพิสูจน์ถึงอันตรายและความไร้ประโยชน์ของการมีหางดังนี้ หมาจิ้งจอกจ่าฝูงกล่าว เขาจึงขอแนะนำให้หมาจิ้งจอกทุกตัวตัดหางทิ้ง หากเห็นแก่คุณค่าของชีวิตและความปลอดภัย พอเขากล่าวจบ หมาจิ้งจอกชราตัวหนึ่งก็ลุกยืนและกล่าวยิ้มๆว่า นายท่านจิ้งจอก กรุณาหมุนตัวสักครู่เถิด แล้วท่านจะได้รับคำตอบของท่านเอง เมื่อเจ้าจิ้งจอกไร้หางผู้น่าสงสารหมุนตัว เสียงโห่ร้องเย้ยหยันก็ดังสนั่นหวั่นไหว เขาจึงตระหนักว่าคงไม่มีประโยชน์ที่จะพยายามโน้มน้าวต่อไป ให้พวกหมาจิ้งจอกทั้งหลายยอมตัดหางของพวกมัน เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าได้รับฟังคำแนะนำของผู้ที่จะทำให้เราตกต่ำลงเท่ากับเขา นิทานอีสปเรื่อง ชาวชนบทกับแม่น้ำ วันหนึ่ง ณ ริมฝั่งของแม่น้ำที่ไหลเชี่ยว ชายชนบทคนหนึ่งได้ยืนรอเพื่อจะข้ามไปยังอีกฝั่งของแม่น้ำ เขาพยายามดูว่าบริเวณใดน้ำตื้นที่สุด จึงจะข้ามแม่น้ำไปได้ เมื่อเวลาผ่านไปครู่หนึ่ง เขาตัดสินใจนั่งลงแล้วใช้สมาธิคิดอย่างรอบคอบ และทันใดนั้นเขาก็จำได้ว่า ตำแหน่งที่น้ำไหลเงียบที่สุด คือจุดที่น้ำลึกที่สุด แต่ตำแหน่งที่น้ำไหลเสียงดังที่สุด คือจุดที่น้ำตื้นที่สุด เมื่อคิดได้แล้ว จึงเลือกข้ามตรงตำแหน่งที่น้ำไหลเชี่ยวเสียงดังที่สุด และข้ามไปได้อย่างปลอดภัย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไหวพริบและสติปัญญาทำให้รอดพ้นจากภัยอันตรายได้เสมอ นิทานอีสปเรื่อง พรานเป่าแตรกับผู้คุม ทหารนายหนึ่ง เป่าแตรนำขบวนของทหารทั้งหลาย อย่างกล้าหาญในการต่อสู้ แต่แล้วเขาก็ตกเป็นนักโทษของฝ่ายศัตรู ทหารคนนี้ได้วิงวอนขอความเมตตาจากผู้ควบคุมอย่างน่าสงสาร โปรดไว้ชีวิตข้าเถิด โปรดเมตตาข้าด้วย ผู้คุมยังคงยืนนิ่งหลังจากฟังคำพูดของเชลย ทหารจึงพูดต่อไปว่า ไม่มีเหตุผลเลยที่ท่านจะสังหารข้า เพราะข้านั้นไม่เคยฆ่าใครมาก่อน ข้าไม่เคยถืออาวุธใดๆนอกจากแตรเพียงอย่างเดียว ผู้ควบคุมทนไม่ไหวจึงตอบไปว่า ก็แตรที่เจ้าถืออยู่นี่แหละคือต้นเหตุ เพราะถึงแม้ว่าเจ้าจะไม่ได้ต่อสู้ แต่ทุกครั้งที่เจ้าเป่าแตร เสียงของแตรจะทำให้ทหารเกิดความฮึกเหิมที่จะต่อสู้ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้มีปัญญามักใช้สมองมากกว่ากำลัง หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ช่องmamemi และมิมก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ